สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับผม บรรยากาศค่ำๆนะครับ อยู่กับบ่าวสกลคนเต่างอยผู้เก่านะครับ <laughs> มามื้อนี้มาเลี้ยงควายอยู่ป่าหยางครับผมมาเลี้ยงควายรอบรอบค่ำนะครับ รอบค่ำคือว่าช่วงกลางวันน่ะผมมาออกช่วงไอ้เก้าโมงฮอดเที่ยงนะครับแล้วนี้มันมันฮ้อนแฮงนะครับมื้อนี้ฮ้อนแฮงก็เลยพาเพิ่นเข้าพาเพิ่นเข้าอันมาในที่เฮาล้อมรั้วนะครับ มาในคอกนะครับหม่องนี้มันสิมีน้ำมีสระน้ำนะครับให้เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นก็ขึ้นบ่ขึ้นเลยครับ อยู่ในน้ำตลอดเลย ก็เลยเอ้าเมื่อก่อนซะครับ <laughs> เมื่อแล้วก็เลยกลับมาเลี้ยงใหม่อีกรอบนึงครับ ก็เลยอย่างที่เห็นครับ <laughs> เลี้ยงยามมื้อแลงเอา เลี้ยงสองรอบครับบาดนี้ปรับเปลี่ยนวิธีคือมันฮ้อนนะครับ มันควายก็อยู่บ่ได้เนาะควายมันทนร้อนบ่ได้เนาะอืมมันบ่คืองัวเด้งัวนี่เลี้ยงได้เบิดมื้อครับบัดนี้หม่องผมเลี้ยงนี่มันบ่มีน้ำให้แมบนะครับ มันบ่มีบ่อน้ำให้แมบหม่องเนี่ยป่ายางเนี่ย ถ้าเอาลงนาน่ะมีครับมีน้ำก็เลย เออมื้อนี้ก็เลย <laughs> พากลับ ก็เลยกลับมาแก้ตัวครับใครอยากลองสูตรนี้ก็ลองได้นะครับเด้อก็คือว่าเราเลี้ยงกลางกลางเว้นแล้วเนาะเลี้ยงฮอดเที่ยงแล้วเราก็กลับนะครับ เอามันมาเข้าคอก นอนน้ำเย็นๆเราก็กลับไปเฮ็ดงานเฮ็ดธุระเราเนาะหลังจากนั้นก็มาลุยต่อครับช่วงแลงนี่ก็สิบ สิบหกนาฬิกากว่าครับสี่โมงสี่โมงกว่าๆมาลุยต่อครับ กินขนาดบานนี้ครับ <laughs> คือมันเย็นเนาะพอควายมันรู้สึกเย็นมันมันสิกินนะครับ ตอนร้อนๆผมเอาออกมาคือยืน อีกตัวก็นอนตามร่มไม้นะครับ คือบ่มีเวลากินเลยนะครับ อันนี้ก็กินอยู่ <laughs> ผสมควายแม่นี้ไว้นะครับ แต่ว่าบ่ติดนะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยให้หมอเพิ่นมาผสมให้อีกเทื่อนึงนะครับ เป็นเจ้าเจ้าไม้นะครับลินินีฟาร์มนะครับ รอบนี้แก้ตัว <laughs> ที่แรกว่าสิเอาเก้าเจริญครับ เพิ่นบ่มีก็เลยมาทองเอกทองใบเอ่อแล้วก็อีหยังอีกวะเจ้าไม้แล้วก็เจ้าเก้าล้านนะครับ ก็เลยเอาเจ้าไม้ดีกว่าครับกันเบิ่งการจ่ายลูกของเจ้าไม้แล้วน่าสิโอเคนะครับ ควายน้อยๆก็เฮ็ดให้ลูกใหญ่ได้นะครับนะลองเบิ่งเจ้าไม้เบิ่งดูครับ ตัวต่อไปอาจสิใส่เก้าเจริญนะครับ <laughs> มักเป็นการส่วนตัวนะครับเก้าเจริญกับทองใบเนี่ยมักหลาย ทองใบเนี่ยผมมักช่วงนอกเพิ่นนะครับ ช่วงหลังหลังหลังคอเพิ่นน่ะ เออ เข้าสเปคผมเลยครับ หลังคอคล้ายๆ คอปลาเขาเอิ้นหยังก็คอปลาเข็งวะ <laughs> สันปลาข้อคอปลาเข่งนะครับ เขาเอิ้น <laughs> ตำราควายนะโบราณ นะบ่มีอย่างหลายครับผม อันนี้กะสวนยางเจ้าของนะครับ สวนยางเจ้าของกะ ผมได้สี่ร่องนู้นนะครับ อ๋อลืมปิดไฟรถ <laughs> ผมได้สี่ร่องแล้วกะ ถัดมานี่ก็สิเป็นของป้านะครับ แต่ก็เลี้ยงได้คือเก่าครับ เพิ่นบ่ให้ เพราะว่าควายผมมัน มันกะบ่เฮ็ดหยังใส่สวนต้นยางแล้วนะครับ มันก็ กินหญ้าของมันไป ข้างๆเทียงเนี่ยครับ มองนี้ <laughs> มองเลี้ยงก็ได้ บ่ได้ไปไกลเลย นี่ครับเอ้ยหญ้าก็หลายหลาย แต่ก็เลือกนะครับหญ้าหลายก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิกินซะทีเดียวนะ เลือก เอาตัวเพิ่นมักนั่นแหละ แต่ผมว่าควายที่แบบว่าเราเลี้ยงในคอกกับ เราเลี้ยงปล่อยแบบนี้เนี่ย มันสิบ่ค่อยเครียดนะครับ เราเลี้ยงปล่อยนี่ คือมันยากยากมองใดมันก็ย่างไปกินเนาะ บ่คือเราเลี้ยงขังคอกนะ เราเลี้ยงขังคอกมันตัดหญ้าลูซี่ให้กินมันก็ได้กินแต่ลูซี่นะครับ อยากย่างไปใส่ก็บ่ได้ไป บางคนว่าโอ้ยมันบ่เครียดดอกเครียดคือเก่าครับ ลองขังเจ้าไว้ให้กินพิซซ่าเอ้าเจ้ามักกินพิซซ่านี่ ขังเจ้าไว้จักห้ามื้อกินแต่พิซซ่า บ่แซ่บครับ <laughs> บ่แซ่บคือเก่า นี่แหละครับในความคิดของผมก็คือว่า ขนาดมื้อนี้ผมเลี้ยงอยู่สวนยางมื้ออื่นผมก็ต้องไปเอาลงนาเนาะ ผมสังเกตหลายเทื่อแล้วครับ ถ้าเลี้ยงสวนยางติดๆกันนี่ก็ บ่ค่อยกินคือกันครับเลือก กัดเล็มกัดเล็มไปเรื่อยๆ อ้ายมาฮอดละ <laughs> ลืมปิดไฟรถ <laughs> เกือบได้จูง โอเคครับสำนี้แหละครับบรรยากาศยามแลง วานฝนตกแห้งๆครับอันนี้แปลงปลูกหญ้านะครับเด้อ ลืมถ่ายให้เบิ่ง แปลงปลูกหญ้าก็ประมาณสามไร่นะครับ ปลูกหญ้าไว้ให้ควายยามแล้งนะครับถึงจะจัดการ ช่วงนี้ผมก็ตัด ตัดป่ายมันครับถ้าบ่ตัดบ่แตกนะครับ หญ้าไอ้ อย่างว่าซื้อเพิ่น หญ้ากินีครับ หญ้ากินีคือผมเลือกกินีเพราะว่าหนึ่งน้ำมันน้อยครับแถวนี้ บ่ค่อยมีน้ำ เลยใช้กินีดีกว่านะครับมันใช้น้ำน้อยนะครับ เมื่อยละย่างช่วงนี้ก็ได้ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับผมบ่มีหยังครับ ช่องกะเล็กๆนะครับ แบ่งปันบรรยากาศซื่อๆครับ ไผบ่มักกะ บ่ว่ากันเด้อครับเด้อนี่บ่แม่นช่องใหญ่ช่องโตอิหยัง ขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ